สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อวิทย์พัฒเพครับ
ผมอดิศรบุญเรืองครับ
ผมคมชาญหลังปางครับพวกเรา
พวกเรา
Rookie Level Up
Rookie Level Up ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมเรื่อง เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตชิ้นงานที่กระบวนการหยอดน้ำยาของผลิตภัณฑ์ แอล อี ดี แอล วัน ผลิตภัณฑ์ แอล อี ดี แอล วัน ใช้อยู่ในรถยนต์ทำหน้าที่ส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟตัดหมอก ไฟแสดงสถานะ ไฟท้าย ไปจนถึงไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียนครับ
โดยมีที่มาจากนโยบายโครงการปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่องส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในผลิตภัณฑ์และกระบวนการอย่างถ่องแท้ และแนวความคิดพัฒนาองค์ความรู้การจัดการเชิงกระบวนการเพื่อก้าวเข้าสู่ ฮาน่า สี่จุดศูนย์ และเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ productivity การคัดเลือกหัวข้อกิจกรรมจากเกณฑ์การประเมินพบว่าการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตชิ้นงานที่กระบวนการหยอดน้ำยาของผลิตภัณฑ์ แอล อี ดี แอล วัน มีคะแนนมากที่สุดและมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มจึงได้ทำการปรับปรุงในครั้งนี้ เมื่อนำเข้าผังการตรวจสอบพบว่าอยู่ในเกณฑ์หัวข้อที่ สี่ ซึ่งเป็นการยกระดับคุณภาพเพื่อสร้างคุณภาพที่ประทับใจลูกค้ามากขึ้นครับ
โดยมีมูลเหตุจูงใจทางด้านต้นทุนต่อลูกค้า สินค้าคงคลังเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหก ล้านตัวต่อเดือน ต้องซื้อเครื่องทดสอบชิ้นงานเพิ่มขึ้น รวมเป็นเงิน สี่สิบห้า ล้านบาทต่อปี ต่อบริษัท ต้นทุนวัตถุดิบเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องซื้อเครื่องจักร พื้นที่จัดวาง รวมถึงแรงงานคน รวมเป็นเงิน เก้าสิบห้า ล้านบาทต่อปี พนักงานเกิดความเครียดเนื่องจากผลผลิตไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้าไว้ คำศัพท์ทางเทคนิค Utilization Yield คือเปอร์เซ็นต์งานที่ขายได้ทันทีเมื่อเทียบกับงานดีทั้งหมด Recipe สูตรของการผสมน้ำยาฟอสเฟอร์ Color Box กลุ่มสี เจ็ด กลุ่มใช้สำหรับคัดแยก แอล อี ดี bin หลังจากการทดสอบ Color Target เป้าหมายเฉดสีที่ต้องการ Phosphor Slurry สารเรืองแสงที่ใช้ผสมกับน้ำยาซิลิโคนเพื่อปรับสีของ แอล อี ดี โดยมีแผนการดำเนินงานอยู่ทั้งหมด สี่ เดือนครับ
แนะนำผลิตภัณฑ์ แอล อี ดี แอล วัน แผ่นงานมีขนาด เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร หนึ่งแผ่นมีอยู่ สี่ บล็อก หนึ่ง บล็อกมีอยู่ สองร้อยแปดสิบหก ตัว ชิ้นงานมีขนาด สองจุดหนึ่งสี่ คูณ สองจุดหนึ่งสี่ คูณ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร ส่วนประกอบของชิ้นงานประกอบด้วย หนึ่ง Lead Frame สอง แอล อี ดี Die สาม ลวดทองเชื่อมลายวงจร และ สี่ น้ำยาฟอสเฟอร์
แล้วงานของเราเกิดแสงสีขาวได้ยังไงครับ
แบบนี้เลยครับ เกิดจากการรวมความยาวของคลื่นแสงของ แอล อี ดี ที่เป็นสีน้ำเงินกับสารละลายฟอสเฟอร์ที่เป็นสีแดงกับสีเขียว เมื่อนำมาผสมกันจะได้ออกมาเป็นสีเหลือง แล้วนำมาหยอดลงบนหน้า แอล อี ดี ที่เป็นสีน้ำเงิน เมื่อ แอล อี ดี ทำการเปล่งแสงจะได้แสงออกมาเป็นแสงสีขาวที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาคนครับ กระบวนการผลิตหลักมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด กระบวนการ พวกเราเลือกกระบวนการที่ หก การหยอดน้ำยาฟอสเฟอร์ลงบน แอล อี ดี มาทำการปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพครับ
และการหยอดน้ำยาฟอสเฟอร์ลงบน แอล อี ดี นะครับยังแบ่งออกเป็นอีก สาม ขั้นตอนย่อยคือ หนึ่ง พนักงานจะผสมน้ำยาตามสูตรอ้างอิง แอล อี ดี แต่ละบิน หลังจากนั้นนะครับนำไปหยอดลงบนกลุ่มงานตัวอย่าง ยี่สิบหก ตัว และเข้าเครื่องทดสอบค่าสีเพื่อคำนวณหาปริมาณน้ำยาและทำการ write off เมื่อค่าสีเข้าเป้าพนักงานจะทำการหยอดน้ำยาฟอสเฟอร์ลงบน แอล อี ดี ใช้เวลาหยอดทั้งหมด แปด ชั่วโมง หลังจากนั้นจะนำไปเข้าเครื่องตัดแยกชิ้นงานและเครื่องทดสอบชิ้นงาน ในที่เครื่องทดสอบชิ้นงานจะแสดงผลการทดสอบชิ้นงานออกเป็นกราฟกลุ่มสี เจ็ด กลุ่ม และด้วยงานดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้ายังแบ่งออกเป็นอีก สอง กลุ่มคือ หนึ่ง สี่ กลุ่มที่ค่าสีเข้าเป้า คิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถขายได้ทันที สอง สาม กลุ่มที่ค่าสีไม่เข้าเป้า ต้องเก็บงานเพื่อรอขายทุกๆ สาม เดือน เกิดเป็นสินค้าคงคลัง ที่สายการผลิตของลูกค้าเองก็ทำได้สัดส่วนเช่นเดียวกับของฮาน่าครับ
วิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัจจัยที่ส่งผลต่อค่าสี หนึ่ง คือ แอล อี ดี ที่ใช้ในการผลิต โดยลูกค้ากำหนดมาให้ สี่ เฉดสี แต่ละเฉดสีมีความยาวคลื่นห่างกัน สองจุดห้า นาโนเมตร สอง น้ำยาฟอสเฟอร์ ซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาตรของน้ำยาฟอสเฟอร์ที่คลุมบนหน้า แอล อี ดี รวมถึงความเข้มข้นของผงฟอสเฟอร์ในน้ำยาครับ
สอง การทดสอบค่าสี เมื่อพนักงานทำการหยอดน้ำยาฟอสเฟอร์ลงบน แอล อี ดี ตัวอย่าง ยี่สิบหก ตัว หลังจากนั้นนำไปเข้าเครื่องทดสอบค่าสี พนักงานจะต้องทำการเปิดผลการทดสอบใน Excel และใช้สูตร median x y ลบ target x y หากค่าที่ได้อยู่ในช่วงบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม พนักงานสามารถรันงานต่อไปได้ แต่หากค่า x ไม่ผ่านพนักงานต้องทำการแจ้ง Engineer เพื่อขอสูตรน้ำยาและทำการผสมน้ำยาใหม่ หากค่า y ไม่ผ่าน พนักงานต้องทำการปรับปริมาณน้ำยาและทำการทดสอบใหม่จนกว่าจะผ่านครับ ที่กระบวนการทดสอบชิ้นงานเราได้งานดีถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นงานที่ขายได้ทันทีเพียง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดเป็นความสูญเปล่า สินค้าคงคลัง การขนย้าย การรอคอย การใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่ครับ
เราจึงมาทำการค้นหาจุดรุกโดยลักษณะจำเพาะของธีมของเราคือ utilization yield ระดับที่เราต้องการคือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันทำได้เพียง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังมีช่องว่างอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากหัวข้อสำรวจ แอล อี ดี bin การวิเคราะห์ค่าสี และความเข้มข้นของน้ำยาฟอสเฟอร์ จากหัวเกณฑ์การประเมินเราพบว่ามีอยู่ สอง หัวข้อที่สามารถทำการปิดช่องว่างนี้ได้คือ หนึ่ง การวิเคราะห์ค่าสี ระดับที่เราต้องการคือวิเคราะห์ผลการทดสอบค่าสี โดยใช้ข้อมูลทั้งหมดเทียบกับกลุ่มข้อมูลของ Machine Learning และพยากรณ์ Utilization Yield ของงานแต่ละล็อต โดยที่ค่า Delta X และ Y ต้องอยู่ในช่วงบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม โดยจุดรุกที่เราเลือกคือสร้างโปรแกรมวิเคราะห์ผลการทดสอบค่าสี สอง ความเข้มข้นของน้ำยาฟอสเฟอร์ ระดับที่เราต้องการคือผลการทดสอบการทำงานของชิ้นงาน มีการกระจายตัวของค่าสีไม่เกิน สิบเจ็ด point โดยจุดรุกที่เราเลือกคือปรับปรุงวิธีการหยอดน้ำยา จากนั้นเราจึงมาทำการกำหนดเป้าหมาย โดยเราต้องการที่จะสร้างโปรแกรมวิเคราะห์ผลการทดสอบค่าสี ให้เป็นอัตโนมัติ และปรับปรุงวิธีการหยอดน้ำยาของผลิตภัณฑ์ แอล อี ดี แอล วัน เพื่อเพิ่ม Utilization Yield จาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
จาก สอง จุดรุกนะครับ เราใช้เครื่องมือ Tree Diagram มาค้นหาแนวทางเลือก จุดรุกที่ หนึ่ง สร้างโปรแกรมวิเคราะห์ผลการทดสอบค่าสี มีอยู่ทั้งหมด สี่ แนวทางคือ หนึ่ง เขียนโปรแกรมโดยใช้ Python สอง เขียนโปรแกรมโดยใช้ LabVIEW สาม จัดทำฟอร์มที่มีสูตรคำนวณใน Excel สี่ ขอโปรแกรมสำเร็จรูปพร้อมการอบรมจากลูกค้า จุดรุกที่ สอง ปรับปรุงวิธีการหยอดน้ำยา มีทั้งหมด ห้า แนวทางเลือกคือ หนึ่ง เพิ่มจำนวนหัวเข็มหยอดน้ำยา สอง เพิ่มเครื่องหยอดน้ำยา สาม ลดจำนวนงานต่อหลอดลง สี่ สร้างอุปกรณ์ปั่นน้ำยาในหลอด ห้า นำหลอดน้ำยาออกมาปั่นทุกๆ สาม ชั่วโมง จากเกณฑ์การประเมินทางด้านต้นทุนความสามารถระยะเวลาความสะดวกของผู้ใช้งาน จึงสรุปเป็น scenario ที่นำไปสู่ความสำเร็จคือ scenario ที่ หนึ่ง ใช้โปรแกรม Python ในการสร้างวิเคราะห์ผลโปรแกรมผลการทดสอบค่าสีให้เป็นอัตโนมัติ scenario ที่ สอง เพิ่มจำนวนหัวเข็มหยอดน้ำยา ลดระยะเวลาการหยอดน้ำยาฟอสเฟอร์ต่อหลอดลง และลดการกระจายตัวของชิ้นงานหลังการทดสอบครับ
จากนั้นจึงมีการออกแบบรูปแบบการปรับปรุง ตรวจสอบปัญหา วางแผนการแก้ไข รวมถึงสรุปผลการปรับปรุง คาดคะเนอุปสรรคในส่วนของ scenario ที่ หนึ่ง ต้องคัดกรอง Data เลือกเฉพาะ Data ที่ต้องการ ซึ่งอาจส่งผลให้การวิเคราะห์ Data ผิดพลาด เราจึงต้องเพิ่มโปรแกรมคัดกรอง Data ที่ต้องการนำมาวิเคราะห์ ในส่วนของ scenario ที่ สอง อุปสรรคคือความรู้ความเข้าใจของกระบวนการหยอดน้ำยาฟอสเฟอร์ ซึ่งอาจทำให้ utilization yield หลังจากการทดสอบไม่เป็นไปตามที่ต้องการ เราจึงต้องเพิ่มการทดลองเพื่อหาแนวทางในการปรับปรุง จากเกณฑ์การประเมินสามารถขจัดอุปสรรคได้ โดยใช้แผนการดำเนินงานอยู่ทั้งหมด สาม เดือนครับ
เข้าสู่ scenario ที่ หนึ่ง กันเลยนะครับ การวิเคราะห์ค่าสี การปรับปรุงครั้งที่ หนึ่ง เราทำการสร้างโปรแกรมวิเคราะห์ผลการทดสอบค่าสีของกลุ่มงาน ยี่สิบหก ตัวอย่างหลังจากการหยอดน้ำยาฟอสเฟอร์ โดยใช้โปรแกรม Visual Basic ในการออกแบบและพัฒนา โดยโปรแกรมจะทำการวิเคราะห์และแสดงผล Pass Fail โดยอัตโนมัติ โดยหลักการทำงานของโปรแกรม หลังจากที่เราทำการหยอดน้ำยาลงบนกลุ่มงานตัวอย่าง ยี่สิบหก ตัว จากนั้นนำมาทดสอบค่าสีที่เครื่องทดสอบค่าสี เมื่อทดสอบเสร็จแล้วเราจะทำการเปิดผลการทดสอบค่าสี โดยเลือกจากหน้าโปรแกรมที่เราทำการสร้างขึ้น โดยโปรแกรมจะทำการวิเคราะห์และแสดงผล Pass Fail โดยอัตโนมัติ หากพบว่าค่า Delta X และ Y ไม่อยู่ในช่วงบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม โปรแกรมจะแสดงข้อความ fail หากพบว่าค่า Delta X และ Y อยู่ในช่วงบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม โปรแกรมจะแสดงข้อความ pass แต่ยังพบว่ามีโอกาสที่ผลการทดสอบการทำงานของชิ้นงาน จะไม่อยู่ใน bin ที่ลูกค้าต้องการ เราจึงทำการรวบรวมผลการทดสอบก่อนหน้านี้ มาทำเป็น Machine Learning เพื่อควบคุมและดักจับความผิดปกติของกระบวนการ โดยใช้ข้อมูลทางสถิติเข้ามาตัดสินใจแทนคน
การปรับปรุงในครั้งที่สองนะครับ เราสร้างโปรแกรมพยากรณ์ค่าสีเวอร์ชันใหม่ โดยเป็นการนำข้อมูลที่เก็บไว้มากกว่า หนึ่ง ล้านข้อมูลที่เก็บไว้ใน Center Server มาทำเป็น Machine Learning นะครับ โดยเป็นการผสมผสานระหว่าง Good Practice Big Test Data Phosphor Recipe Machine Learning กลายเป็น Recipe Prediction Program ช่วยพนักงานในการตัดสินใจที่กระบวนการทดสอบชิ้นงาน เพื่อให้ได้ค่าสีตามที่ลูกค้าต้องการครับ
โดยหลักการในการออกแบบของโปรแกรม เราจะทำการสร้าง Machine Algorithm โดยเราเลือกใช้ทฤษฎี Linear Regression หลักการคำนวณของโปรแกรมเริ่มนำจากเริ่มจากนำข้อมูลทุกตัวมาเฉลี่ยเพื่อหาพิกัดเฉลี่ยนำพิกัดของข้อมูลทุกตัวมาคำนวณหาค่า slope นำพิกัดเฉลี่ยและ slope ที่ได้มาคำนวณในสมการ Linear Regression เพื่อหาจุดตัดแกน จากนั้นเราจะได้ออกมาเป็นเส้น trend line เพื่อใช้ในการ predict ข้อมูล โดยหลักการในการ prediction เราจะใช้ค่า R square เข้ามาช่วยวิเคราะห์และตัดสินใจ หากพบว่าค่าที่คำนวณได้มีค่าเข้าใกล้หนึ่งแสดงว่ากลุ่มข้อมูลนั้นมีความแม่นยำครับ มาดูลักษณะของกราฟพยากรณ์กันเลยครับ ลักษณะของกราฟพยากรณ์ที่ดี จากกราฟจะเห็นได้ว่ากลุ่มข้อมูลตัวอย่าง ยี่สิบหก ข้อมูลเกาะอยู่บนเส้น trend line สม่ำเสมอ ค่า Test Set Accuracy มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่า Delta X และ Y อยู่ในช่วงบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม โปรแกรมแสดงผลการวิเคราะห์การทดสอบค่าสีผ่าน ช่วยพนักงานในการตัดสินใจได้ว่า ส่วนผสมของน้ำยาที่ใช้กับปริมาตรของน้ำยาที่ใช้ สามารถทำให้งานอยู่ใน bin ที่ลูกค้าต้องการได้ จากผลการทดสอบการทำงานของล็อตนี้พบว่าค่า utilization yield ของเราขึ้นไปมากถึง เก้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อไปเป็นลักษณะของกราฟพยากรณ์ที่ไม่ดีนะครับ จากกราฟจะเห็นได้ว่ากลุ่มข้อมูลตัวอย่าง ยี่สิบหก ข้อมูล ไม่เกาะอยู่บนเส้น trend line ค่า test set accuracy น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่า delta x และ y ไม่อยู่ในช่วงบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม โปรแกรมแสดงผลการวิเคราะห์การทดสอบค่าสีไม่ผ่าน ช่วยพนักงานในการตัดสินใจได้ว่า ส่วนผสมของน้ำยาที่ใช้กับปริมาตรของน้ำยาที่ใช้ อาจทำให้งานไม่อยู่ในบิลที่ลูกค้าต้องการ จากผลการทดสอบการทำงานของล็อตนี้พบว่าค่า utilization yield ตกลงมาเหลือเพียงแค่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นยังไม่พอ เรายังได้ทำการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง โดยทำการสร้างในส่วนของโปรแกรม Real Time Dashboard โดยให้โปรแกรมทำการดึงผลการทดสอบการทำงานของของชิ้นงาน จากเครื่องทดสอบชิ้นงานแบบอัตโนมัติทุกๆ หนึ่ง นาที มาแสดงผลบนเว็บไซต์ เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาทำการติดตามผลและวิเคราะห์ผลการทดสอบข้อมูลเชิงลึกได้อย่างรวดเร็วครับ
ในส่วนของ scenario ที่ สอง เรามีการศึกษาความเข้มข้นของน้ำยาฟอสเฟอร์เมื่อระยะเวลาผ่านไป แปด ชั่วโมง ผล ชั่วโมงที่ หนึ่ง ถึงชั่วโมงที่ สาม ชิ้นงานอยู่ในเฉดสีที่ลูกค้าต้องการ ชั่วโมงที่ สี่ ถึงชั่วโมงที่ แปด ชิ้นงานออกจากเฉดสีที่ลูกค้าต้องการ เราจึงกำหนดระยะเวลาในการรันงานไม่เกิน สาม ชั่วโมงต่อหลอต ปัจจุบันหัวเข็ม หนึ่ง หัวใช้ระยะเวลาในการรันงาน สี่สิบ นาทีต่อแผ่น หรือคิดเป็น สิบสาม ชั่วโมงต่อหลอต หากเราต้องการรันงานให้เสร็จภายใน สาม ชั่วโมง ต้องใช้ สี่ หัวเข็มขึ้นไป โดยลักษณะของตัวงานจะแบ่งเป็น สี่ บล็อก แต่ละบล็อกจะมี ยี่สิบหก ตัวในแนวตั้ง และ สิบเอ็ด ตัวในแนวนอน เราจึงออกแบบหัวเข็มหยอดน้ำยาเป็นแบบ สิบสาม หัว ลักษณะการหยอดเป็นแบบสลับฟันปลาในแนวตั้ง สาเหตุที่ไม่สามารถออกแบบเป็น ยี่สิบหก หัวได้ เนื่องจากขนาดของหัวเข็มมีขนาดใหญ่กว่าชิ้นงาน โดยหัวเข็มแต่ละหัวมีระยะห่างกันอยู่ที่ สี่จุดห้า มิลลิเมตร สามารถลดระยะเวลาในการหยอดน้ำยาจาก สี่สิบ นาทีต่อแผ่น เหลือ สาม นาทีต่อแผ่น ลดการกระจายตัวของค่าสี และสามารถรันงานได้เสร็จภายใน สาม ชั่วโมงตามที่ตั้งเป้าไว้ จากนั้นจึงมีการทดสอบประสิทธิภาพโดยการวัดความสูงของน้ำยาเทียบกับขอบของชิ้นงาน ผลอยู่ในสเปคที่ลูกค้ากำหนดที่ ศูนย์ถึงลบหนึ่งร้อยสี่สิบ ไมครอน มีการตรวจสอบความสม่ำเสมอของปริมาตรน้ำยาแต่ละหัว ผล p-value ที่ได้มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า แสดงว่าปริมาตรน้ำยาแต่ละหัวไม่ต่างกัน เราจึงใช้หัวเข็มแบบ สิบสาม หัวได้ครับ
ตรวจสอบผลลัพธ์นะครับ จุดรุกที่ หนึ่ง สร้างโปรแกรมวิเคราะห์ผลการทดสอบค่าสี โปรแกรมสามารถแสดงผลแบบอัตโนมัติ ช่วยพนักงานในการตัดสินใจเลือกสูตรน้ำยาที่เหมาะสมกับ แอล อี ดี แต่ละเฉด จุดรุกที่สองนะครับ ปรับปรุงวิธีการหยอดน้ำยา ผลของการเพิ่มหัวหยอดน้ำยาทำให้การกระจายตัวของค่าสีลดลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ ยู วี ไหล yield เพิ่มขึ้นจาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูวิดีโอหลังการปรับปรุงกันนะครับ พนักงานจะทำการผสมน้ำยาตามสูตร หลังจากนั้นนำไปหยอดลงบน แอล อี ดี ตัวอย่าง ยี่สิบหก ตัว และเข้าเครื่องทดสอบค่าสี โปรแกรมจะทำการวิเคราะห์พยากรณ์สูตรปริมาณน้ำยาแบบอัตโนมัติ หลังจากนั้นนำไปหยอดด้วยเครื่องหยอดแบบ สิบสาม หัว และเข้าเครื่องทดสอบชิ้นงาน ยู วี ไหลเพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เปรียบเทียบผลก่อนการปรับปรุงวิเคราะห์ค่าสีแบบแมนนวลตัดสินใจโดยคน ใช้หัวเข็มแบบ หนึ่ง หัวใช้เวลา สี่สิบ นาทีต่อแผ่น หลังการปรับปรุงวิเคราะห์และพยากรณ์ค่าสีด้วยโปรแกรมช่วยพนักงานในการตัดสินใจ ใช้หัวเข็มแบบ สิบสาม หัวใช้เวลาเพียง สาม นาทีต่อแผ่นครับ
จากนั้นจึงมีการจัดทำเป็นมาตรฐานโดยคุณอนุจินต์มณีเนตรในขั้นตอนของการปฏิบัติงาน เพิ่มเติมลงในเอกสารและอบรมพนักงานเมื่อธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า สรุปผลการปรับปรุง สามารถสร้างโปรแกรมวิเคราะห์ผลการทดสอบค่าสีให้เป็นอัตโนมัติ และปรับปรุงวิธีการหยอดน้ำยาของผลิตภัณฑ์ แอล อี ดี แอล วัน ได้เกินเป้าหมาย เพิ่ม utilization yield จาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลดงานรอขายจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นงานที่ขายได้ทันทีเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็น หนึ่งจุดสอง ล้านตัวต่อเดือน โดยค่าใช้จ่ายทั้งหมดลูกค้าเป็นคนออกให้ครับ ผลประโยชน์ทางอ้อมทางด้านต้นทุนต่อลูกค้า สินค้าคงค้างลดลง หนึ่งจุดสอง ล้านตัวต่อเดือน ไม่ต้องซื้อเครื่องทดสอบชิ้นงานเพิ่ม รวมเป็นเงิน สามสิบเจ็ด ล้านบาทต่อปี ต่อบริษัท ต้นทุนวัตถุดิบลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องซื้อเครื่องจักร พื้นที่จัดวาง รวมถึงแรงงานคน รวมเป็นเงิน สามสิบสอง ล้านบาทต่อปี พนักงานมีความสุขเนื่องจากผลผลิตเป็นไปตามที่ตั้งเป้าไว้ ติดตามผล ปัจจุบันเรายังคงทำ utilization yield หลังจากการทดสอบได้มากกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
เราสามารถนำไปขยายผลได้กับอีกหนึ่งกระบวนการกับอีกสอง device ทำให้ลูกค้ามีความประทับใจ เลือกฮาน่าเป็นผู้ผลิตชิ้นงาน เพิ่มยอดสั่งซื้อเป็น หก ล้านตัวต่อเดือน องค์ความรู้ที่ได้รับเรียนรู้การใช้ Big Data Analysis เข้ามาช่วยวิเคราะห์พยากรณ์และควบคุม ดักจับความผิดปกติของกระบวนการ โดยใช้ข้อมูลทางสถิติเข้ามาตัดสินใจแทนคน กิจกรรมครั้งต่อไป เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตชิ้นงานที่กระบวนการคัดแยกงานดีงานเสียของผลิตภัณฑ์ แอล อี ดี แอล วัน ให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลเหตุจูงใจ เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญเป็นลำดับที่ สอง จากตารางคัดเลือก พวกเรา Rookie Level Up ก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ